วันสำคัญ และคนสำคัญของเนย
เพื่อเพื่อเพื่ออ่าอ่าเนี่ย
หนึ่งสองสาม
ว้าย
แม่เต๋ม
ว่า
ขอบใจเธอมากนะ <laughs> แล้วขอบใจเธอด้วยอะพี่เทที่ช่วยผลักดันจนเราเรียนจบอะ เราบวชตอบแทนให้แม่ติ๋มนะ
มึงบวชตอนไหน โอ้ย
ตอนนี้เหลือตอบแทนให้เธอ
อย่าบอกนะ
อะไรเนี่ยเนย ขบวนขันหมากไงเธอ ไหนๆก็เรียนจบแล้วอะ เราสู่ขอเธอเลยเลยกัน ข้อที่สิบสาม แต่งกับเธอ อันเนี้ย สำคัญสุดเลย